สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอวัสดาอุดมชัย ชื่อเล่นชื่อข้าวตัง มาจากโรงเรียนราชินี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนประเทศนิวซีแลนด์ สาม สัปดาห์เมืองเตอาโรฮาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยานินยาจตุทิพย์สมพลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอย่า อยู่ม สาม โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ค่ะ มาแลกเปลี่ยนที่ประเทศนิวซีแลนด์ สาม สัปดาห์ที่เมืองเทอาโรฮาค่ะ
ก็อยากมาฝึกฝนภาษาค่ะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมที่นี่นะคะ
อยากมาหาประสบการณ์ค่ะ อยากมาที่นิวซีแลนด์นานแล้วด้วยค่ะ
ได้เรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็ได้ฝึกภาษาได้แบบเหมือนได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น
มันจะมี culture shock ด้วยบ้าง แต่ว่าเราก็ได้แบบรู้เหมือนเราได้ exchange culture อย่างที่เราเรามาจริงๆ แล้วก็ได้ใช้ภาษาเยอะกว่าที่โรงเรียนเยอะเลยค่ะ
ของหนูคือหนูไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ช็อกแต่คือรู้สึกว่าแบบที่ไทยแบบไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้อย่าง host family หนูใช่ไหมคะประหยัดกันมากซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีซึ่งแบบเวลากินอะไรนะคะก็คือทุกอย่างกินหมดเห็นค่าของของกินไฟที่บ้านอะไรก็ประหยัดก็ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ของหนูไม่ไม่ค่อยมีเรื่องช็อกนะคะ เรารู้มาก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ค่อยชินเกี่ยวกับสายชำระในห้องน้ำมีเวลาทานอาหารเสร็จแล้วเขาแบบมี burping อะไรอย่างนี้แล้วหนูก็รู้สึกแบบช็อกนิดนึงที่เขาทำปกติเลย
อืม
แต่ว่าที่ไทยเขาถือกันแต่ที่นี่ไม่ถือ
เป็น culture ของเขาเป็นเรื่องปกติ อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากเท่าไหร่ก็พอสื่อสารรู้เรื่องค่ะแต่ว่าบางทีอาจจะมีคิดคำศัพท์ไม่ทันฟังเขาไม่ทันด้วยค่ะเพราะว่าบางทีเขาก็พูดไวแต่ว่าก็สื่อสารพอได้
อืม
อ่าที่โรงเรียนใช้บ่อยอยู่แล้วค่ะ ก็เลยชิน
อือฮึ
แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่แล้วเราเจอเพื่อนที่เป็นต่างชาติด้วยแล้วมันได้ใช้เยอะขึ้นก็รู้สึกชอบค่ะหนูชอบใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว บางทีก็ฟังยากนิดนึงแต่ว่ามันช่วยฝึกนะคะ หนูคิดว่ากลับไทยไปแล้วน่าจะเก่งขึ้น <laughs> พอสมควรเลย
ใช่
เล่าที่เราเป็นพิธีกรให้ฟังหน่อย
จริงๆหนูตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าบางทีแบบรู้สึกว่าสำเนียงหนูมันไม่ได้แบบกลัวเขาจะฟังไม่ออกหรือเปล่าเหมือนพอลงมาก็เพื่อนที่เป็นคนต่างชาติก็บอกว่าแบบเออคุณพูดดีนะก็รู้สึกโอเคค่ะก็ตื่นเต้นดีเป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่ๆ
อืม อืม
สำหรับหนูชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ อยู่ที่โรงเรียนทำบ่อยอยู่แล้วก็เลยชินนิดนึง แต่ว่าไม่เคยชินกับเวทีเลย เพราะว่าชอบตื่นเต้นเวลาคนเยอะๆมองอยู่ แต่ว่าชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อือฮึ
สนุก
ของหนูล่าสุดเลยค่ะไปกับ host family วันหยุดวันอาทิตย์ host พาไปเหมือน
อะฮะ
feel ขับโกคาร์ทอะค่ะเป็น skyline ขึ้นกระเช้าไปไปขับสนุกมากหนูเล่นกับ
โอ้
host แล้วก็ buddy หนูที่นอนด้วยกันสนุกมากค่ะวิวดีแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็แบบเครื่องเล่น safe
จะมีที่ลูกเขาเรียนอ่าไทโดค่ะ เป็นคล้ายๆเทควันโด ซึ่งหนูอยากเรียนตั้งแต่ตอนอยู่ไทยแล้ว พอมาที่นี่มีโอกาสได้เรียนก็เลยรู้สึกดีค่ะแล้วก็ชอบ
อือฮึ
host พาไปเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ มีไวคิบีชค่ะที่ชอบมาก มันจะมีตรงภูเขาอะค่ะ
อือฮึ
ขึ้นไปแล้วเราจะเห็นวิวแบบว่า สามร้อยหกสิบ องศาเลยสวยมากๆ ที่ไทยไม่มีแน่นอน สนุกมากค่ะ
ตื่นเต้นดีค่ะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
เค